สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์การงานและการเงินของคุณ หนึ่งถึงสิบหก เมษายนค่ะ เรามาดูแต่ในแต่ละราศีกันนะจ๊ะ มากันที่ราศีแล้ว ราศีแรกราศีกุมค่ะ จะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของคุณบ้าง ในเดือนนี้มีอะไรต้องระมัดระวัง มีอะไรที่น่ายินดีด้วยยินดีสำหรับคุณไหมนะจ๊ะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตกและเป็นการดูดวงแบบทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณนะคะ มันคือดวงทั่วๆไป อ่ะ มาดูกันซิว่าชีวิตคุณจะเป็นอย่างไรกัน โดยเป็นไกด์ไลน์ โดยเป็นบันเทิง โดยเป็นขำๆ ดูเพราะไม่มีอะไรดูได้หมดได้หมดได้หมดนะจ๊ะ ว้าว กุมจ๋าราศีกุม ราศีกุม เกิดอะไรขึ้นกับราศีกุม มองถึง Temperance เป็นไพ่ใบหลัก มีคนเข้ามาไหมเนี่ย มีใครเข้ามาโอ้ เก้าเหรียญเก้าถ้วย Six of Cup คนเก่าๆ สิ่งเก่าๆ ชีวิตเก่าๆ มีคนนำความรักมาให้ เอาหรือเปล่าจ๊ะ เอาหรือเปล่า เอาหรือเปล่า มา กุม ไพ่ใบแรกของคุณเป็น Temperance ค่ะ Temperance หมายถึงการยกย้าย คุณอาจจะต้องย้ายงานย้ายการย้ายบ้าน หรืออยากจะ built-in บ้าน อยากจะปลูกสร้างบ้านสร้างเรือน อาจจะมองถึงการตกแต่งก็ได้ หรือบางคนอาจจะอยากย้ายงานย้ายการ อยู่ในระยะมีเกณฑ์ของเดือนนี้นะ มีการเดินทางอยู่เป็นเนืองๆเลยนะ เดี๋ยวก็ไปที่มีภูเขา เดี๋ยวก็ไปที่มีทะเล มีการเดินทางระยะสั้นๆ ก็เรียกว่าการเดินทางช่วงนี้เป็นช่วงของการปรับตัวหรือความพยายามประคับประคองตัวไปก่อน สถานการณ์คุณยังไม่นิ่งนัก อืม อยู่เฉยๆไปสักหน่อย อยู่เฉยๆไปสักหน่อยนะคะ บางคนจะได้อยากมีอยากย้ายไปอยู่ถิ่นฐานบ้านเกิด บางคนรอการโยกย้าย ถ้าคุณรอการโยกย้าย บางคนจะย้ายไปอยู่ภูมิลำเนาเดิม มีโอกาสนั้นๆ ถ้าคุณรออยู่มีโอกาสได้ย้ายแน่รอนิดนึงได้ย้ายจริงๆนะเนี่ย ย้ายไปอยู่ที่เก่าภูมิลำเนาเก่านะคะ อารมณ์ประมาณนั้นเลย บางคนอยากจะกลับไปแบบอ่าบางคนเป็นครูเป็นข้าราชการอ่าประมาณนั้นสายงานข้าราชการ สายงานครูหรือถ้าทำงานบริษัทเอกชน ก็มีเกณฑ์ของการ ถ้าการทำงานบางบริษัทเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ของการโยกย้ายเขาเรียกว่าการปรับตัวครั้งสำคัญย้ายไปถิ่นฐานบ้านเกิดนะคะ รายได้รายรับรายจ่ายยังต้องประคับประคองไป ไม่มีปัญหาอะไรหนักยังประคับประคองกันไปได้ ก็มีอุปสรรคเข้ามานิดๆหน่อยๆค่ะ มีอุปสรรคเข้ามาบ้าง เออ ภาระของคุณเนี่ยยังเป็นภาระที่ต้องจัดการ ภาระของคุณมีหลากหลายหน้าที่มาก ยังต้องจัดการไปอีกนานนะจ๊ะ มีคนนินทาว่าร้ายหรือโดนแทงข้างหลังหรือว่าระวังคนรอบข้าง อาจจะพูดถึงเราไม่ดีนักใส่ร้ายป้ายสีก็ได้ หรือการนินทากาเรเหมือนเทน้ำประมาณนี้คนเราไม่ถูกนินทาก็ไม่มีหรอกในชีวิตของคนเรามันก็ต้องมีมีคนนินทาเราก็นินทาด้วยความรักด้วยความเกลียดชังก็มีบ้างก็มีบ้างอืม อ่าธุรกิจการงานเนี่ยก็ต้องปรับตัวในเรื่องของการทำงานนิดหนึ่งนะคะชีวิตคุณจะเกิดความเคลื่อนไหวคึกคักมากเลยเดือนนี้การพบปะผู้คนมากขึ้นการเดินทางไปไกลๆแบบข้ามจังหวัดก็ไม่ได้ไกลมากเนาะข้ามจังหวัดเอ่อการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตของคุณก็ได้นะบางคนอาจจะต้องปรับเปลี่ยนงานใหม่หรือการไปเริ่มงานใหม่อีกแผนกหนึ่งนั่นแหละนะคะก็การเดินทางก็ยังไม่ค่อยสะดวกสบายนะเกิดการล่าช้าต้องปรับตัวนิดหนึ่งนะจ๊ะอืม ไพ่ King of Cup เป็นไพ่ของ อ่าอัศวินถือถ้วย อัศวินถือถ้วยอาจารย์มองถึงการที่คุณอาจจะมี อ่าใครสักคนมารักมาชอบเราก็เป็นได้เหมือนกันมีโอกาสมีเกณฑ์มีคนนำความรักมาให้นำความรักมาฝากนะจ๊ะอ่าเอาเรื่องงานงานเงินก่อนงานเนี่ยงานเงินเนี่ยนะ งานกับเงินก็ยังเป็นอะไรที่คุณสามารถประคับประคองไปได้ทุนรอนยังมีค่ะทุนรอนของเก่าเก็บยังมีให้คุณได้ใช้ยังมีให้คุณได้ได้เอามาหมุนก็เรียกว่าเอามาหมุนจะปรับเปลี่ยน balance นิดนึงก็ ก็ยังมีให้หมุนถ้าคุณอยากไปทางไหนความฝันของคุณอยู่ทางไหนไปในทิศทางของความฝันคุณได้เลย นะจ๊ะอารมณ์ประมาณ ธุรกิจการงานไปได้เรื่อยๆไปได้เรื่อยๆไปได้ช้าๆแต่คุณก็จะจะเขาเรียกว่าจะปรับตัวหรือเปลี่ยนแปลงรับกับสภาพในความเป็นนั้นได้ นะจ๊ะในเรื่องการงานนะเอามาเรื่องของความรัก ค่อนข้างมีเสน่ห์นะคนเก่าเสน่ห์กับคนเก่าเสน่ห์กับคนใหม่ในเดือนนี้มีเกณฑ์ได้ไปเจอเจอเพื่อนเก่าคนเก่าๆพี่พี่น้องๆคนเก่าๆสมัยคบกันมาเนิ่นนานมีคนมาแอบรักแอบชอบด้วยนะแต่จะเอาหรือไม่นั้นอันนั้นตัดสินใจเอาเองนะจ๊ะมีเรื่องต้องเสียใจเบาๆเสียใจผิดหวังหรือหงุดหงิดใจบ้างบางอยู่ในอารมณ์ช่วงนี้หน้าร้อนด้วยระวังในเรื่องของอารมณ์พีคๆหน่อยนะจ๊ะอารมณ์ไม่ค่อยดีอารมณ์ประมาณเหมือนไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะคะก็มีเรื่องให้คุณจะต้องตัดสินใจในเรื่องของความรักคนมาหยิบยื่นไมตรีหยิบยื่นโอกาสเอาหรือไม่เอาก็ได้นะคะได้ทั้งนั้น ไพ่ของการตัดสินใจหรือไพ่ของการเพิกเฉยต่อปัญหาทุกอย่างตอนนี้คุณอาจจะละจะละจะทิ้งจะวางกับปัญหาที่คุณได้รับ เหมือนว่าพยายามตั้งรับนั่นแหละพยายามตั้งรับกับปัญหาหรืออะไรที่เข้ามาก็ตาม นะจ๊ะมีคนนำความรักมาให้มีคนแอบรักแอบชอบนะอาจจะเป็นคนเก่าๆคนเก่าๆหมายถึงคนที่เคยเจอตอนเด็กๆสมัย คือดูคุณมีเสน่ห์มากๆอ่ะบอกเลย ช่วงนี้ดูมีเสน่ห์โสดสวยและรวยแพงรวยมากอะไรอย่างเงี้ย ก็มีเสน่ห์ต่อผู้พบเห็น ดีแล้วค่ะ มีคนรักดีกว่ามีคนเกลียด เขารักเราด้วยความที่เราเป็นคน friendly หรือเราเป็นคนเป็นคนเจ้าเสน่ห์ เขาเรียกว่าไพ่ของคนเจ้าเสน่ห์มาถึงสองใบเลยนะ ไพ่ของคนเจ้าเสน่ห์ ในเดือนนี้อาจจะมีใครมาสารภาพรักก็ได้ หรือใครนำความรักมาให้ก็ได้ หรือไปเจอเจอความรักหรือถูกตาต้องใจกับคนที่คุณไป สมมติคุณได้ไปงาน การกลับไปสถานที่เก่าๆ เช่นที่ที่คุณเคยไปแล้ว หรือการไปพบปะกับคนเก่าๆที่คุณรู้จัก อ่า อารมณ์ประมาณนี้ มีความรักจริงๆนะ มีคนนำความรักมาให้นะคะ แต่คุณเนี่ยเป็นคนฉลาด เพราะฉะนั้นคุณอาจจะไม่ได้อยากจะได้ความรัก แต่คุณเป็นคน friendly เพราะฉะนั้นคุณจะไตร่ตรองก่อนในใครที่จะเข้ามามองถึงความสัมพันธ์ที่ดีหรือไม่ดีคุณรู้ จิตสัมผัส sixth sense คุณบอกคุณได้ว่าใครเข้ามาแบบไหน ใครเข้ามาเพื่ออะไร ใครชอบไม่ชอบ บางทีเราเห็นเขาเนี่ย เรารู้เลยว่าเขาชอบเราหรือเปล่า เขาเรียก sixth sense สัมผัสของผู้หญิง ถ้าเป็นผู้หญิงก็ sixth sense แรงนะจ๊ะ ในเรื่องของความรักมีให้เห็นเยอะมากในช่วงเดือนนี้นะ ในช่วงเดือนนี้มีเสน่ห์มากๆ บางทีการมีเสน่ห์กับผู้พบเห็นก็อาจจะเป็นเสน่ห์ที่ดูเรา friendly ดูเรานิสัยดี ดูเราคุยง่ายก็ได้ แต่คุณก็ไม่ง่ายนะ จะบอกซะก่อน เอาไพ่ของไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคนเจ้าเสน่ห์ แต่ช่างเลือก โอเคไหมอ่ะ ไปกันที่คนโสดค่ะ คนโสดจะมีคนเข้ามาไหม สถานการณ์ความรักบางสิ่งบางอย่างต้องทำใจ คนโสดค่ะ เดี๋ยวแล้วว่ามีคนเข้ามาจีบ คนเข้ามาชอบ คนที่เด็กกว่าได้ คุณเด็กกว่าเขาหรือเขาเด็กกว่าคุณได้ หรือบางคนคุณอาจจะรักเด็กอยู่ก็ได้นะ คุณอาจจะรักเด็ก มองถึงความช่วยเหลือเกื้อกูลกับเด็ก เด็กอาจจะมาขอความช่วยเหลือจากคุณก็เป็นได้เหมือนกัน มีคนเข้ามาแต่คุณไม่น่าจะเอาหรอกค่ะ อืม คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนล่ะ มันจะชัดเจนขึ้นไหม ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมันจะชัดเจนขึ้นไหมคะ The Devil ค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนยังคงเป็นความสัมพันธ์แบบนั้น ผูกจิตผูกใจผูกวิญญาณ ผูกความรู้สึกยังไม่ชัดเจนค่ะ คนที่คุณไปดิวด้วยเขาไม่น่าจะโสดหรือเปล่า หรือคุณไม่โสด ฮะ กลุ่มใครไม่โสดคะ หรือคุณผูกจิตผูกใจกับคนเก่าๆอยู่ก็ได้นะ หรือในความรักครั้งนี้มันยื้อกันไปยื้อกันมา ยื้อกันไปยื้อกันมา มันมีเรื่องซ้ำๆเดิมๆ มันไม่หลุดพ้นจากตรงนี้สักที อยากจะตัดใจก็ตัดใจยากเหลือเกิน อยากจะอยู่ต่อก็ทรมานเหลือเกินเหมือนกัน มันเหมือนเราก็อยากได้ความชัดเจน หรือเราสองคนอาจจะมีข้อตกลงร่วมกันอยู่ ในความรักความสัมพันธ์นี้รู้อยู่ว่าใครเป็นยังไง เราก็มีข้อตกลงร่วมกัน แต่ถึงแม้จะอยากได้ความชัดเจน ก็ยังไม่ชัดเจนอยู่นั่นแหละ ในความไม่ชัดเจนมีความชัดเจนซ่อนอยู่ค่ะ ไปไปกลับกลับกันอยู่แบบนี้ อ่ะ ไปที่รักสามเศร้าสิ ถ้าเป็นรักสามเศร้าล่ะคะ รักซ้อนความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อ มันจะเป็นยังไง The Moon ยังคงมีความไม่สบายใจค่ะ ยังคงมีความไม่สบายใจ ยังคงมีความรู้สึกว่าเราเป็นตัวเลือกไหม มันอาจจะเป็นตัวเลือกหรือความสัมพันธ์ที่บิดบิดบิดบางบางซ่อนเร้น ยังคงเป็นความสัมพันธ์ที่เก็บกอดกันหวงแหน มันบางทีการทะเลาะกันมาจากความหึงหวง หรือมีบุคคลอื่นเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ คุณไปแทรกเขาหรือเขามาแทรกคุณก็ตามนะคะ คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นคน มังกร เมถุน น้ำกรกฎมีนพิจิกมีน กุม ธนู ตุล ดินพฤษภกันมังกร ความสัมพันธ์รักสามเศร้ารักซ้อนเนี่ยบางทีการการที่คุณอยู่ด้วยกันในความสัมพันธ์นี้ถึงแม้มันจะไม่มีความสุขมากนัก แต่ก็ยังมีการเปย์หรือมีการ support ใจ support การดูแลกัน บางทีมันไม่ได้ได้ทุกอย่างในความสัมพันธ์นี้ ไม่ได้ความชัดเจนแต่ได้อะไรได้เงินได้การ support เหมือนเราไม่อยากอยู่แต่เราก็ต้องอยู่ เราคิดว่าเราควรอยู่เพราะอะไร บางทีปัญหาอาจจะมาจากความหึงหวง ความโกรธความรู้สึกที่มันอัดอั้นตันใจ ลักษณะแบบนั้นมากกว่า เพราะฉะนั้น ไพ่ของคุณก็ไม่ชัดเจนก็ยังคงไม่ชัดเจนอยู่นั่น โอเคไหมจ๊ะอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมอ่ะขอไพ่แนะนำสักใบเดียว ในเดือนนี้ค่ะ ขอไพ่แนะนำให้กับคุณสักหนึ่งใบนะ อย่าล้ำเส้นค่ะไพ่ของการอย่าล้ำเส้นอะไรก็ตามที่คุณขีดคุณแบ่งหรือคนอื่นขีด คนอื่นแบ่งไว้อย่าล้ำเส้นนะจ๊ะโอเคไหม เส้นมีเส้นแบ่งชัดเจนในบางความสัมพันธ์หรือในการทำอะไรก็แล้วแต่คุณมีจุดยืนของคุณเขามีจุดยืนของเขาเพราะฉะนั้นอย่าล้ำเส้นแค่นั้นแหละนะจ๊ะอ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ